สักถ้วยหนึ่งแล้วเอาข้าวเหนียวใส่ถ้ามันเป็นพิษมันจะข้าวเหนียวขาวจะดำ
อืมครับใครๆเขาว่า
ข้าวเหนียวขาวจะดำตัว
มันมีสูตรในยูทูบอยู่
ถ่ายทอดออกแล้วค่ะปู่
เออข้าวเหนียวขาวเด้อเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวกล้องเด้
ดู
ห่วยคือดื้อแท้มันคือมึนแท้ ไหลต่อ เนี่ยมันบินบนคนอยู่นี่ มันไปจับป่าแล้วมันหอมป่ามันเฮา หอมป่าอยู่มือเฮา ไล่จนมันตื่นแล้วค่อยไป ห่วย หอมกับหอมซะ อ่ะคุณตาบันเทิงคุณยายเพ่นอบุญเดอร์ เอาให้บุญเด้อตาเราให้บุญเยอะๆเด้อ ได้แล้วก็รู้จักใช้แล้วล่ะเรียนมาเยอะแล้ว ส่วนอาการของเราเมื่อวาน หมอเพิ่นดูกราฟเลือดแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันคือดูลงไปเรื่อยๆอ่าอันนี้ก็ดีอ่า ระบบไหลเวียนดีระบบน้ำเหลืองดีระบบ กระดูกดีอะไรอีก ตับดี
ตับดี
หัวใจแข็งแรงขึ้น หัวใจแข็งแรงดีขึ้น ลูกหมากแข็งแรงขึ้น เหลือ เหลือเกินอยู่สามสิบเอ็ด ใช่ไหม
ค่ามะเร็งสามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้าก็หักสี่ด้วย
อ๋อค่ะ
โอ้
เข้าใจ
ก็สามสิบเอ็ดตัว
ค่ะปู่
เออสามสิบห้าหักสี่
ปกติสี่
เออมันสี่
ไม่เกินสี่
ไม่เกินสี่
ค่ะ
เราก็หักสี่เลยไม่เอาสาม อ่า ดี ระบบไต ทั้งกลวยทั้งหมวกดีหมดดีคืน ระบบขับน้ำได้มากขึ้น อะไรนี่แหละ เราก็ไม่รู้มากหรอกแต่หมอพูดเอางี้ก็แล้วกันไม่ต้องบรรยายมากทั้งหมดนี่ดี คือพูดกี่ครั้งก็ดีให้พูดอีกก็พูดว่าดี แต่ ก็เชื่อไม่ได้ว่ามันดีตลอดหรือไม่ ก็ระวังเอา เราก็มาระวังเอา ผักเผือกอะไรก็จัดหากินสิ่งที่จะไม่เป็นอันตรายต่อ ระบบยีนของตน แข็งแรงไปได้มาได้ไปได้หมด เริ่มวิ่งเหยาะๆได้แต่ไม่กล้าวิ่งเร็วเพราะกลัวว่าเซแล้วจะยั้งไม่ได้ แม้แต่คนไม่ป่วยหกสิบกว่านี่ก็วิ่งยากแล้วล่ะแม่นบอก อืม อันนี้ป่วยเว้ยมะเร็งด้วย มันก็ธรรมดาแหละแก่ลง ก็สู้ได้ แล้วก็ ขี่รถ ธรรมดาปวดมากเลย จะลงรถแต่ละทีนี่โอ้ย เด็กที่พาไปธุระนี่จะต้องมาเปิดรถแล้วเตรียมมายกขาเรา ออกมายกทีละขาออกมาแล้วก็ลงไปดูงาน แต่ตอนนี้ถ้าลงไปดูงานก็เดินไปเลย เปิดปั๊บลงเองไปเอง หมู่บ้าน วันที่ ลงไปก็ ให้มนตรีพาปนเข้าไปโรงพัก ไปดูกับเขาเขาก็เออเขาก็ดีใจเขาก็มา ก็คุยกัน เพื่อ อันไหนมันขาดตกบกพร่องพอช่วยกันได้ในการต่อไปก็จะได้ วางแผนไว้ เพราะก็น่าเห็นใจอ่ะเรามีตำรวจแต่ตำรวจเรา ลำบากอยู่ก็อันไหนพอช่วยได้ก็ช่วยกันไป ถ้าไม่ช่วยเราไม่มีตำรวจใช้บางครั้งเราต้องใช้เด้ เราต้องใช้คือประเทศต้องมีตำรวจ เราต้องได้ใช้ใช้เขา ให้ทำนู่นทำนี่ทำงานตรวจสอบนู่นนี่ให้พวกเรา เพราะเราไปตรวจเองสมมติว่าสงสัยคนนู้นคนนี้มาตรงนั้นตรงนี้มาทำอะไรไปตรวจเองเขาก็หาว่าเราไม่มีหน้าที่ ก็ เรียกตำรวจมาตรวจง่ายดี คือเขาเข้าไปถามแล้วเขาก็ สืบเอาเองเขาอย่างเงี้ยง่ายดี ก็ใช้ ใช้นั่นใช้นี่อยู่เรื่อยเนี่ยใช้ตำรวจ แล้วของไหนพอช่วยกันได้ก็เอาไปเป็นส่วนกลางไว้ใช้ เราก็อยากให้ตำรวจมี มีครัวกลาง ธรรมดาโรงพักไม่มีครัวกลางก็ตามไอ้ไอ้นี่ให้มีซะ เพื่อให้มัน คือคนไปทำงานให้มันสะดวก ให้มันง่าย ไม่ใช่จะกินข้าวก็เดี๋ยวผมไปกินข้าวกันแล้วก็วิ่งไปร้านกินเสร็จก็ แคะฟันกลับมายังไม่ทันได้ทำความสะอาดอะไรเลยห้องน้ำก็ไม่มีก็วิ่งไปไกลๆอย่างนี้ก็ เราเห็นแล้วไม่ดีโอ้ลืมเก็บดอกดาวเรือง บอก บุตรให้เก็บดอกดาวเรืองให้หมดนะ
ค่ะ ค่ะ
เก็บแล้วเอามาตากให้แห้งเอาเอาเข้าอบให้แห้ง
ค่ะ
อบแล้วเดี๋ยวเอาได้ลวกน้ำกิน
ค่ะ
ไอ้นั่นมันอะไอ้เม็ดดำๆภายในนั่นก็เอา คือไม่ใช่เอาแต่ดอกเหลืองๆนี่
เอาถึงขั้วมันเลย
เอาปุ๊ดเลย
ค่ะ
เก็บเป็นปึ๊ดเลย เดี๋ยวจะเดินไปเก็บให้ดู
ค่ะปู่
แล้ว พวกเราเรียนพระรัตนตรัย อย่าลืม นี่คือ อันหนึ่งที่พวกเราจะลืมไม่ลงทุกขณะ ไม่ว่าเราจะพนมมือถึงหรือเราคางานอยู่ เราไม่ได้พนมมือแต่ให้เราระลึก ว่าเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เดินไปเดินมาเราอย่าสงสัยว่าที่ไหนมีเทวดามีผีหรือไม่ มีทุกที่ไม่ใหญ่ก็เล็ก มีทุกที่ แล้วเราก็พูดคุยกับเขาไปได้ทุกที่ตามน้ำพาอากาศตามต้นไม้ตามก้อนเมฆตามสถานที่ต่างๆมีสัตว์อาศัย เป็นสัตว์ที่เรามองไม่เห็น แต่สำหรับบางคนอย่างเราเนี่ยมีเห็นบ่อย บางทีมันอยู่กับช้างมันขี่ช้าง มากับมนตรีเมื่อค่ำวานนี้เจอช้าง แล้วมีผู้ขี่อยู่บนหัวเขากำลังดึงอยู่ แล้วไอ้ช้างไม่ฟังเราก็เลยบอกคนที่จอดรถ จอดรถเราก็หันออกไปมึงออกมาทำไมมึงไม่ฟังเขาคนเตือนยังไงก็ไม่ฟังมันก็หมุนเลยหมุนตามเขาสั่งเลยนะเขาดึงมันอย่างนี้อยู่ มันก็หมุนตามเขาสั่งมันก็ วิ่งเข้าป่าไป ใหญ่สูงท่วมรถท่วมโม่ท่วมเป็นเมตรเลยแหละ ใหญ่ แล้วก็ว่าจอดรถที่ป่ะ เอามันซะหน่อยป่ะ คือเราเนี่ยแวบเห็น แวบเห็นแวบหนึ่งคือเขาดึงหูมันอยู่ ผู้ที่ขี่บนนั้นไม่ใช่คนเป็นร่างเรือนราง เขาดึงอยู่แต่มันไม่ฟัง มันยืนนิ่งอยู่งั้นแต่เขาดึงดึงดึงมันไม่เลี้ยว แล้วก็โผล่กระจกออกไปแล้วก็ร้องใส่ ไม่คนพูดมึงไม่ฟังว่ะ มันก็หมุนตามสั่งแล้วก็เข้าป่าไป เคยเจอบ่อยอยู่ไอ้รายนี้เจอกับปกก็มี เจอกับ คนก่อนๆที่ขับรถให้ก็มี สัตว์มีชาวทิพย์ ดูแลอยู่แต่มันไม่เชื่อฟัง คนก็ต้องร่วมมือด้วยคือ ดุมันหน่อยว่างั้นเถอะ มันจำเราได้ ทำไมเราเคยเอาตะขอไล่จับไล่สับมัน มันก็วิ่งอ่ะ แต่เมื่อคืนไม่มีตะขอเลยไม่ลงรถและตนเองวิ่งไม่เร็ว <coughs> เดี๋ยวถ้ามันวิ่งมาจะทำยังไงก็คิดอยู่เด้ ถ้ามันวิ่งมาก็จะออกข้างถ้าลงนะแต่ไม่ลงเมื่อคืน และไม่กลัว เป็นความรู้สึกไม่รู้สึกกลัว <coughs> เพราะรู้ว่าไอเนี้ยกลัวเรา มันรู้จักว่าเสียงเราดังขึ้นนี่มันจะรู้จักว่าไอ้คนคนนี้ไม่เดินมาเฉยต้องมีหนาม คือเราไปนี่ถือตะขอไปด้วยทุกครั้งถ้าเจอกับมัน ก็ให้เข้าใจว่าในหมู่สัตว์มันมีอย่างนี้อยู่ ถ้าเห็นเขาบังคับกันยากสงสัยว่าบังคับกันยากแน่ๆเลยนี่มันจึงเข้าสวนคน ก็ให้พูดกับผู้ที่ขี่มาด้วยอย่างนี้แหละ ผู้ที่ช้างกวนทั้งหลายแถวนี้เราสอนแบบนี้ไปหมด คืออย่าพูดแต่กับช้างให้พูดกับผู้ขี่มา ผู้ควบคุมมา เขาก็รักของเขาเลยไม่ใช่ไม่รักเขารักของเขาแต่มันพาเขาไปมั่วๆมันก็จำเป็นต้องมั่วเพราะเขาเขาต้องอยู่อย่างนั้น ก็เหมือนกับเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยบางทีวัวควายก็ไปเข้าสวนผู้อื่นก็มี เราก็ต้องไล่ต้อนออกมาเขาก็จับเราไปก็เอาไปปรับเอาต้นไม้เสียเท่านี้ข้าวโพดเท่านี้พริกเท่านี้นับต้นมาก็เสียกันคนละห้าบาทสิบบาทสมัย ก่อนเราเลี้ยงควายเยอะ เอาพูดเรื่องตนเองซะแล้วเนาะเอา เข้ากับระบบของพระรัตนตรัย คือมีสัตว์ที่เรามองไม่เห็นเยอะ อุปถัมภ์ค้ำจุนกันด้วยบุญพระพุทธเจ้าสั่งไว้แล้วนะไม่ใช่ไม่มี ท้าวสักกะเป็นผู้ขอขอให้พระองค์แจ้งภิกษุให้ให้บุญแก่พวกข้าพระพุทธเจ้าด้วยจะได้ไหม อะไรทำนองนี้แหละ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็หันหาภิกษุก็สั่งเลยต่อไปให้ภิกษุทั้งหลายให้บุญแก่สรรพสัตว์ทั้งปวง ด้วยนะ คือท้าวสักกะ ประทับยืนอยู่ตรงนั้นขออยู่ตรงนั้นเลยภิกษุก็นั่งอยู่ก็ได้ยินหมดว่าขออะไร พระผู้มีพระเจ้าไม่ได้สั่งว่าให้ให้บุญแก่ท้าวสักกะนะ สั่งว่าให้ให้บุญแก่สัตว์ทั้งปวงนะภิกษุทั้งหลาย อย่าลืมภิกษุสมัยนี้มีแต่แผ่เมตตา ไม่ได้ทำบุญแล้วให้ หรือมีบุญอยู่ไม่อธิษฐานให้ใช้ปฏิทานทำไมไม่เป็นพระสมัยนี้ มันก็เลยเป็นแบบที่เป็นอยู่เนี่ย หลงไปกับเสกกระเป๋าไปหมดแล้ว เสกเอาคุณพระพุทธเจ้าไปอัดไว้ตรงนั้นตรงนี้เป็นไปไม่ได้ที่คุณพุทธะจะไปเชื่อฝีมือปากเหม็นๆของพวกบ้าเสกทั้งปวงเป็นไปไม่ได้จำไว้ แต่ทำไมเขาจึงเอาไปบูชาแล้วมันก็มีอย่างนั้นอย่างนี้ธรรมดารูปทั้งหลายมารย่อมช่วย หมู่มารช่วยเหลือจะเข้าใจว่าคุณพระรัตนตรัยไม่ได้ เป็นผิดเลยอ่านดูดีๆ ในหลักฐานของพวกเรามีรูปทั้งปวงเป็นเหยื่อแห่งมาร มารเสกไว้แล้ว ทำให้สัตว์โลกติดอยู่ในบ่วงของมารมารชักใยใช้ได้อย่างสบายเนี่ยคำนี้มีอยู่ อ้าว เอาละ ยืนยันให้เท่านี้นะ คุณตาคุณยายเอาบุญเด้อตาบันเทิงยายเพน พอแล้วเนาะ
มีคำถามค่ะปู่
เอาว่ามาคำถาม
ทำไมอาจารย์บวมมากหรืออ้วนคะ
บวมน้ำหมอเพิ่นบอกอยู่บวมน้ำไม่เป็นไรนี่ถ้ากดแล้วมันจะเป็นบุ๋มเล็กๆอยู่ แต่ถ้าอ้วนนี้มันจะเป็นกดแล้วไม่บุ๋ม ถ้าไขมันจะไม่บุ๋ม อันนี้บวมน้ำ บวมน้ำนี่เป็นเพราะยาหมอลดยาลงไปมันก็จะค่อยๆลดลงแต่หมอจะลดทีเดียวไม่ได้เพราะต้องใช้มันกดภูมิอยู่ เพราะภูมิของเราเสียไปเยอะเลยนะ เพราะมันใช้เวลาเสียอยู่เกือบสองปี ค่ามะเร็งที่ ที่ทำให้ลูกหมากเสียนี่ ถึง สี่พันห้าร้อยห้าสิบ เท่าไหร่ สี่พันห้าร้อย กว่า สี่พันห้าร้อย กว่านี่คือ เกินระดับที่จะร่างกายทนอยู่ได้ แต่มัน ร่างกายมันเคยอึดอ่ะมันเลยทนอยู่ได้ พอไปหาหมอแล้วเขาโอ้ยเขาโอ้เขาว้ายทำไมป่านนั้นโอ้ทำไมโอ้ป่านนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ทุกหมอเลย แล้วก็บังคับ พูดในแบบว่าขอให้ทำแต่เค้นให้เราทำ ถ้าทำตามแล้วไม่ดีคืนนี่ค่อยว่าเขา ค่อยพูดอะไรก็ได้สมมติว่าท่านติดหนักท่านใกล้จะตายท่านจะว่าอะไรพวกเราก็ว่ามาเลยเขาเขายืนยันอย่างนั้นเลยเราเลยกล้าทำเดี๋ยวเมื่อวานไปขอบคุณหมอคนหนึ่งไปขอขมาด้วยเพราะเถียงแรงเลยวันนู้นเราเถียงเขาแรง เถียงแบบเอาธรรมดาตัวเราใครก็รู้ว่าเราเถียงแบบไหนใช่ไหมเมื่อเราเถียง ทีนี้ก็ขอขมาเพื่อนอภัยเลยนะเพื่อนว่าผมเข้าใจคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อเห็นอย่างนั้นมาผมเข้าใจผมไม่ถืออะไรผมไม่มีอะไรเลย แต่จะขอขมาด้วยความไม่สบายใจของคุณพ่อก็ได้ก็ให้ครับก็เอากระเช้าให้ แล้วอีกกระเช้าหนึ่งก็ขอบคุณที่เค้นให้เราได้ทำ หมอก็ว่าขอบคุณก็ครับก็รับ ก็ตกลงกันดีแล้วก็ ต่อไปอ้าวคุณหมอเป็นหน้าที่คุณหมอแล้วก็เป็นก็ว่าถ้าเป็นหน้าที่ผมคุณพ่อก็นั่ง แล้วเรามาคุยกันทีนี้ก็ แต่ละอันก็ไล่ไล่ไล่แล้วก็ ตอนนี้ เราแข็งแรงขึ้น ถ้าดูตามธรรมดาเนี่ยคนอายุเท่านี้นี่คืออาการปกติใช่ไหม หมอบอกว่าเนี่ยเป็นเหมือนกับปกติแล้ว แต่ว่ามันยังมีเชื้อมีอะไรอยู่ มันจะค่อยๆฝ่อไปถ้ายานี้ยังทำงานได้อยู่ ยาที่กินนี่นะแต่ถ้ายานี้ทำงานไม่ได้จะไปขนานที่สอง มันมีอยู่สี่ขนาน ที่จะใช้ไปเรื่อยๆ แต่ถ้ายานี้คุมไปได้ห้าปีสิบปีก็คุมไปด้วยยาเดียว แล้วถ้าคุมไปตรวจแล้วไม่มีก็หยุดยา จะเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่กินตลอดนะไม่ใช่ไม่ใช่ ฉะนั้น ทำตามนี้แหละ ทำไมจึงทำตามเอาก็เราแข็งแรงขึ้นแล้วไหม ไม้เท้าไม่ต้องใช้ ไม่ต้องไปขาขยะขยักขยังขเยอะ คือมันไปด้วยง่ายมากๆเลย มันเหมือนกับว่า เราโทรมๆ แล้วลุกขึ้นมาแล้วไปได้ ด้วยวิธีการนี้แล้วเราก็รักษาตัวโดยระบบ ที่เอาดูตามระบบว่าเอาคนนั้นวิจัยมาใช้คนเท่านั้นคนโน้นวิจัยมาใช้คนเท่านี้ฝรั่งวิจัยมา ใช้คนเท่านั้นหาหาหา แล้วเขาบริโภคแบบนี้บริโภคแบบนี้กลุ่มนี้รอดมาได้เพราะอันนี้กลุ่มนี้รอดมาได้เพราะอันนี้แต่ละกลุ่มที่รอดมาได้รอดมาได้เพราะ หยุดเนื้อของสัตว์มีนมทั้งหมด ว่างั้นนะ เราก็หยุดสัตว์มีนมไว้ทั้งหมดตอนเนี้ย แต่มีหมอบางคนบอกว่าโอ้ยนมแพะกินได้นมแพะเหมือนนมคน ไอ้เราก็ซื้อชีสแพะมาไว้แต่ก็ ยื่นมือไปก็เอ๊ะเขาว่าสัตว์มีนมให้หยุดไว้ก่อน ก็หยุดยื่นมือเข้าตู้เย็นเอ๊ะ ชีสแพะไม่น่าว่ะ หาปลาหากุ้งหาหอยหา พวกนี้แหละกุ้งหอยปูปลากบเขียด ก็เขียดยังไม่เคยเขียดยังไม่หา เพราะไม่รู้จะมีหรือเปล่าถ้าหา แล้วเขาก็บอกจิ้งหรีดจิ้งเหลนอะไรได้หมดอะ เนื้อนมไข่ แต่ว่าเราเว้นเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อแดงของ สัตว์ใหญ่ ของหมูของอะไรทุกอย่างเว้นหมดจะเป็นของเก้งของกวางของวัวของควายอะไร เว้นหมดตอนนี้นะ และหวานเจี๊ยบไม่เอา ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงหรืออะไรก็ตามที่หวานเจี๊ยบเลยไม่เอาแต่ถ้ามีหวานอมเปรี้ยวมีหวาน หวานเย็นๆแล้วจืดๆอะไรพวกแตงโมไม่หวานมากนักก็ กินดูเอออันนี้ได้อันนี้อ่อนอยู่อันนี้อันนี้สุกไม่เต็มที่อะไรก็เลือกกินเอา แล้ว อดทน อธิษฐานกินอะไรเข้าไปอันนี้ถ้ามียีนสำหรับปราบมะเร็ง ตนบุญทั้งหลายเข้าร่วมมือกับที่กินอยู่นี่นะ ให้เอาอันเนี้ยไปเสริมพลังให้เม็ดเลือดขาวไปเสริมพลังให้น้ำเหลือง ไปกับเม็ดเลือดขาวคือหามะเร็งให้เจอแล้ว สลายออกสลายออกแล้วจะได้ขับออก วันหนึ่งเราถ่ายไม่น้อยกว่าหกครั้งเดี๋ยวนี้นะ แต่ไม่เหนื่อย ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยคือเข้าห้องถ่ายก็ถ่ายธรรมดา ไม่ใช่ถ่ายแบบน่าเกลียดบางวันสิบครั้ง บางวันนะ มีวันหนึ่งถ่ายสิบเอ็ดครั้งเอ๊ะจะเป็นอะไรไหม ทุกอย่างแวบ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 หมดน้ำนี่ก็แวบ โอ้มันมีวันแบบนั้นอยู่ เราก็บริหารกาย ถ้าเท้าบวมเราก็เอาไปนอนพิงฝาอย่างเงี้ยไปนอนอย่างเงี้ยฝาก็เอาขาขึ้นไว้แบบเนี้ย ขาขึ้นไว้ แล้ว พอที่เท้ามันลดลงมามันก็จะมาอ้วนที่นี่ มาอ้วนที่ตรงใต้สะดืออ้อมมานี่ แล้ว เราก็ไปเดิน ให้มันไล่จากทางนี้ ลงไปทางนี้ไปอยู่ที่น่องแล้วมันจะค่อยๆเต็มขึ้นเหมือนกับเราเติมน้ำเนี่ย ยังไงอะกล้องเออเนี่ย
เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวค่อยๆ ค่อยๆเต็มขึ้นมาเต็มขึ้นมาเด้ โอ้ยจะดูอยู่เลยเหมือนกับเอาถุงยางแวบๆอะเติมเติมเติมแล้วน้ำก็จะค่อยๆเต็มขึ้นเต็มขึ้นแบบเนี้ย เนี่ยทีแรกมันก็อยู่นี่เมื่อเช้ามันอยู่นี่นี่มันก็ค่อยๆเต็มขึ้นมาก็อ้วนมานี่ มันจะอ้วนอยู่แค่นี้ตอนนี้เพราะว่าหมอลดยา แต่ตรงนี้ก็ยังมีอยู่ก็สลับกันเพื่อให้มัน ให้มันไหลมาทางนี้ให้มันไหลไปทางโน้นโอ้ยกล้องก็เป็นไปทั่ว
หนูปลดล็อกมันให้มัน
อ๋อมันไม่ได้ขันเอาละไม่เป็นไร คือเล่าให้ฟัง แล้ว ไม่ได้เจ็บข้างในถ้ามันเจ็บอ้วนมากๆมันก็จะเจ็บที่หนังตอนตอนเราเดินแล้วเท้ามันพับอย่างเงี้ยมันจะเจ็บตรงหลังๆนิดหน่อย แล้วมันไม่ได้เจ็บเป็นแผลมันไม่ได้เป็นอะไรขึ้นมา แล้วพอหยุดมันก็คลาย พอมัน รู้สึกว่าเอ๊ะมันอ้วนๆขึ้นมามากเราก็เอามือไปกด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 อย่างเงี้ยกดมันก็ยุบไปเลย ยุบแล้วไม่คืนง่ายเราก็เดินต่อไปเดินเร็วได้เลยทีนี้ มีวิธีจัดการ ฉะนั้นตอนนี้เรื่องสุขภาพเราไม่ต้องห่วงมาก ถ้าหากตายก็ตายด้วย ตายด้วย ยอมรับได้ว่า มันได้สู้มันได้ฟื้น คือลูกศิษย์ที่มาวัดหรือไม่มาวัดก็ตามที่ได้ยินว่าเป็นมะเร็งทุกคนสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงแล้วตาย เราฟื้นคืนมา แบบแข็งแรง แล้วผู้อื่นเราได้ยินว่าแข็งแรงอยู่ก็มี แข็งแรงคืนก็มีแต่วิธีมันคนละอย่าง ฉะนั้นมันแล้วแต่กรรมของใครเกี่ยวกับใครแบบไหนนะ มันต้องใช้วิธีของแต่ละคน ซึ่งจะไม่เสมอกัน เราต้องเข้าใจให้ได้ว่า กรรมมันเกี่ยวเนื่องกับใคร คนนั้นจะเป็นผู้เยียวยาผู้นั้นอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้นเลย ไม่ต้องคิดมากนะเอาละ ให้บุญเด้อตาบันเทิง
มีคำถามค่ะ
เอาว่ามา
ยินดีในบุญครับ ขอถามอาจารย์ ปุ๋ยหวานและโคมัยสดและดินฝุ่น ขออาจารย์อธิบายหน่อยครับ
ปุ๋ยหวานโคไมสดคือโคไมคือขี้ ปุ๋ยหวานนี่อะไรไม่รู้นะลืม แต่โคไมสดนี่คือขี้วัวที่ยังกินนมอยู่ยังไม่กินหญ้า ขี้วัวน้อยอันนั้นน่ะเขาจะกินเป็นยา โคไมคำว่าโคไมเนี่ยคือขี้วัวน้อยที่ยังไม่กินหญ้า มันเกิดมาใหม่แล้วขี้ของมันนั่นน่ะคนเอามากินเป็นยา แต่คนไทยเขาไม่เราไม่นิยม แต่คนอินเดียเขานิยมเขาก็กินกัน ตากแห้งกินก็มีกินสดเลยก็มี เขากินสดเพื่อระบบ ลำไส้ระบบการขับถ่าย อะไรจะดีขึ้น และเป็นยาขมๆนิดๆถ้าเอาไปกินกับอะไรอย่างเงี้ยก็จะอร่อยอย่างนี้นะ แต่เราเขาเอามาให้เราก็ เราแต่แตะดูแล้วเราก็รู้สึกว่า ไม่ไม่ถูกธาตุก็ไม่กิน แต่คนอินเดียเขากินโคไม ขี้วัวสด ขี้วัวน้อยที่ยังไม่ทันได้กินหญ้า อะไรอีก
ดินฝุ่นค่ะ
ดินฝุ่น ดินฝุ่นคือดิน ที่มันเป็นชั้นอยู่ ในดินนี่แหละ ไปขุดแล้วมันจะมีดินอยู่หรอกเขาเรียกดินเบามั้งสมัยนี้เขาเรียกดินเบาก็มีขายกันด้วย มีขายก็ซื้อดินเบามากินนั่นแหละดินฝุ่น กินดินเพื่อ เพื่อเพิ่มธาตุดินของคนที่ขาดธาตุธาตุดิน แต่ถ้าไม่ขาดก็ไม่ต้องกิน คนขาดธาตุดินมันก็จะเป็นพวก โอ้หลายอย่างอยู่นะธาตุดินที่เกี่ยวกับผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกไม่ค่อยดี ไม่แข็งแรงเหมือนกันเถอะ แต่สมัยนี้มันมีแคลเซียมมีอะไรเยอะแยะ ก็ไม่ต้องไปคิดมากินเอา คนละแบบ <laughs> เอา เราก็ลืมไปว่าไอ้อะไรหวาน
ปุ๋ยหวานค่ะ
เออปุ๋ยหวาน ปุ๋ยหวานก็คงจะเป็นปุ๋ยทำให้พืชหวานหรืออะไรนี่แหละนะ จำไม่ได้ลืมแต่โคไมคืออย่างว่านี้ ดินเบาก็คือดินฝุ่นนั่นแหละ ก็ซื้อกินตามตลาดนะมี อยู่ที่วัดนี่ก็มีเขาซื้อมาให้ ก็นานๆทีกินครั้งเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ขาดธาตุดิน เราเกิดมานี้ธาตุดินเราเยอะ ล่ำบึกเลยธาตุดินคนขาดธาตุดินคือผอมกระหล่องกระแหล่งนะ เอาพอแล้ว เอาบุญเลือตายาย ตาบันเทิงกับยายเพนยายจันเพน <laughs> จันคนา พอ พอแล้ว เห็ดอันเนี้ย สงสัยจัง